มีใครรู้จักคำว่าราวกับโลกมันถล่มลงมาไหม ความหวัง ความสุข ทุกๆอย่าง เหมือนมันพังลงมากองแทบเท้า ไอฉิน อัครชา หวังพัฒนศักดิ์ เป็นลูกชายของอานนท์หวังพัฒนศักดิ์ ซึ่งเป็นผู้วายชน เขานั้นแสนสิ้นหวังตอนได้ยินว่าบิดาผู้เป็นที่รักได้จากโลกนี้ไปแล้ว และดูเหมือนว่าการตายของพ่อนั้นมันผิดธรรมชาติ เมื่อตรวจสอบก็พบว่าเบรกของรถคันที่เกิดอุบัติเหตุจนพรากชีวิตของพ่อไปนั้นถูกตัด จนเป็นเหตุให้รถคันนั้นไม่สามารถควบคุมความเร็วได้ในตอนที่ลงจากเขา ทำให้พุ่งชนราวกั้นจนตกลงไปยังเบื้องล่างในเวลาต่อมา และที่แปลกไปกว่านั้นคือญาติๆของเขานั้นราวกับว่าไม่ติดใจเรื่องการตายของอานนท์เลยสักนิด ว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีตัดสายเบรก ตำรวจเองก็มีทีท่าว่าจะปิดคดีไปทั้งแบบนั้น ทั้งๆที่มันไม่ปกติ แต่ดันไม่คิดจะสืบหาต่อเสียอย่างนั้น อัครชาขอร้องให้สืบต่อเท่าไรก็ไม่มีใครต้องการให้ทำแบบนั้นเลยสักคน จนในตอนนี้เขาทำได้เพียงนั่งเศร้าเสียใจ ที่ไม่สามารถต้านทานเสียงข้างมากได้เลย ไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร ความลับบางอย่างที่ถูกเก็บซ่อนไว้ เมื่อเปิดเผยแล้วมันจะทำให้ผู้เป็นลูกชายหมดห่วง หรือเสียใจยิ่งกว่าเดิมก็ไม่อาจรู้ได้ ติดตามได้ที่คำไม่สั่งเสีย